มาดูอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างนะคะสำหรับคู่ซุปตาเกาหลีใต้นะคะ นั่นก็คือไค EXO แล้วก็สาว ไอ ยู ค่ะ ซึ่งทั้งคู่นะคะเป็น brand ambassador ให้กับทางกุชชี่อยู่แล้วและล่าสุดนะคะก็มีการถ่ายแบบเพื่อโปรโมทนิทรรศการด้วยค่ะ
ครับ
ค่ายแห่งวง EXO นะคะและ ไอ ยู ซึ่งต่างก็เป็น Global Ambassador นะคะหรือว่าทูตสากลของทางแบรนด์กุชชี่ค่ะ ได้ให้การสนับสนุนการจัดงานนิทรรศการศิลปะที่มีชื่อว่า No Space Just a Place Heterotopia ของแบรนด์ ซึ่งจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์ Dalim Museum ในกรุงโซลในสัปดาห์ที่ผ่านมา
นิทรรศการศิลปะนี้นะครับมีคอนเซปต์หลักอยู่ตรงที่ความสัมพันธ์ของคู่รัก และความสัมพันธ์ของมนุษย์แบบไร้พรมแดนทางเพศ ซึ่งทั้งไคและไอยูเนี่ยต่างก็ได้ให้การสนับสนุนนิทรรศการนี้ โดยซูเปอร์สตาร์ทั้งสองคนครับได้รับหน้าที่บันทึกเสียง เพื่อเป็นไกด์ในการให้ผู้ชมนิทรรศการได้เข้าใจถึงคอนเซปต์รวมถึงประเด็นสำคัญของนิทรรศการศิลปะนี้ด้วย โดยเป็นการให้คำบรรยายเพื่อเป็นไกด์งานศิลปะแต่ละชิ้นที่จัดขึ้นภายในงานครับตามที่แบรนด์กุชชี่ต้องการให้ผู้เข้าชม ได้ตีความถึงประเด็นที่งานศิลปะแต่ละชิ้นต้องการจะสื่อออกมาในมุมมองของตัวเอง
ในโอกาสนี้นะคะ ทั้งไคและ ไอ ยู ค่ะ ต่างก็รับหน้าที่เป็นนายแบบและนางแบบในการถ่ายแบบให้กับแบรนด์ เครื่องแต่งกายในคอลเลกชัน Gucci Free Fall โดยเป็นการถ่ายแบบภายในพิพิธภัณฑ์ค่ะ ที่จัดงานศิลปะเพื่อเป็นการโปรโมทนิทรรศการไปในตัวด้วย